ยกระดับกองทัพบกไทย รับมอบระบบจรวดนำวิถีฝีมือคนไทย กองทัพบกไทยเสริมเขี้ยวเล็บครั้งใหญ่ เมื่อล่าสุดในวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2568 ได้มีการรับมอบยุทโธปกรณ์สำคัญจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือสทป ยุทโธปกรณ์ชิ้นเอกคือ จรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ DPI 1G ซึ่งเป็นจรวดที่มีระยะยิงไกลถึง 150 กิโลเมตร และมาพร้อมระบบนำวิถี GPS B.INS ที่มีความแม่นยำสูง โดยจรวด DTI 1G นี้จะถูกนำไปประจำการที่กองพลทหารปืนใหญ่ เพื่อใช้เป็นอาวุธทำลายเป้าหมายสำคัญในระยะทางลึก นอกจากนี้ยังรับมอบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ B11A ซึ่งถูกออกแบบให้รองรับจรวดได้หลายขนาด ตั้งแต่ 122 มิลลิเมตรไปจนถึง 370 มิลลิเมตร และมีระยะยิงไกลสุดถึง 300 กิโลเมตร การรับมอบครั้งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการผลักดันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้ก้าวหน้า ลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติอย่างยั่งยืน